สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับช่องAong231อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัว EX คุซันนะครับกับ skin ชุดเขียวสายตำรวจของเรานั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนิดนึงครับเหรียญ King Event ผมใส่เป็นออฟสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5% ตัวละครประเภทกองทัพเรือนะครับมาได้ 3 ช่องนะก็เกณฑ์ 15% นะครับนะผมจะเน้น damage นิดนึงนะครับคลิปนี้นะโอเคส่วนออฟต่างๆก็จะเป็นเลือด 3,300 นะครับแล้วก็โจมตี 7,000 เฮ้ย 7,789 ครับ โอเคเดี๋ยวไปรับชม gameplay กันเลยดีกว่าครับว่าคุซันเราจะเป็นยังไงนะไป มาครับอยู่ที่เกมแรกเป็นคุกอิมเพลดาวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมใส่ sup 7เทพมานะครับผมอยากได้แบบแช่น้ำแข็งให้นานกว่าเดิมนะทำให้เราแบบมีจังหวะเล่นได้มากขึ้นนะครับ เผื่อเราเจอคิซารุด้วยตัวเราเล่นง่ายๆเลยตอนนี้ตัวเราสู้ได้ทุกตัวนะครับนะแต่จะสู้ยากกับคิซารุอย่างเดียวครับแพ้หนักๆเลย โอเคแต่ถ้าลูฟี่อย่างนี้ นิกะอย่างนี้เราชิลเลยครับ นะเรามี knockback เราเล่นกับเขาได้ง่ายๆอ่ะ ดอนผมยังไม่ได้ไม่เป็นไร perfect guard เหรอโอเคกันได้คุณกันได้คุณกันไป เอ้ยโอเคไอบอลขอเลือดก่อน โอเคเขาไปละ โอ้ยโอ้โห เลือดเหลือ1โอเคต้องไปหาเด้งเลือดแล้วครับ อ๋อเจอกับกราฟไหวเปล่ามาช่วยแล้ว เขาบอกเลยว่าถ้าเขามัวเล่นกับเราเขาก็เสียเวลาครับเพราะไงเขาไม่มีทางได้ธงอยู่แล้วโอ้โห
ทำเพื่ออะไร
มันไม่ล็อกตัวให้ผมเฉย ไม่เป็นไร แต่ว่าเรากันได้อยู่แล้วครับ knockback โอเค perfect guard โอ้โหต่อยแกเอ้ยตัวไหนมันต่อยจังเลยวะ ไคโดเอ้ยโอ้โหยึดไปแล้วโอเค ต้องวัดกันหน่อยแล้วแหละ ต้องวัดกันหน่อยให้ติดแข็งติดแข็ง ไอบอลต่อเลย อย่างนี้แข็งพันปี กลับสู่ยุคฟอสซิลซะ ไคโด ดอนทามินเรียบร้อยทุบนายูอ้าวอ๋อเพื่อนเราเก็บนิกะเข้าไปแล้วครับโอเค บูทเรากำลังจะมานะแต่ธงเราตามอยู่ โอเคเพื่อนไปธงกลางแล้วอย่างนี้สวยดิโอ้ยเปิดกรงพอดีเลยอย่างนี้ เซตโต้ skill มา skill มาไม่กิวผมเข้าเลยนะเรียบร้อยโดนตัวอะไรแชงโอแชง โอเคเดี๋ยวผม เนี่ยเอา ice wall ก่อน ice wall กันไปก่อนครับ โอเคค่อยๆเล่นครับเติมธงไปยืนในธงไว้ครับทำให้เราตัวตายยากนะโอเค ยืนในธงไว้ชิวๆ โอ้ยโอ้ยดอนทอมมินผมเห็น เรามองอยู่ไง ทำอะไรเพื่อนไม่ให้ยึดหรอก โอ้แย่แล้วธงล่างนี่ผมน่าจะกันได้นะ แต่ธงบนต้องหวังเพื่อนให้เพื่อนกันครับโอเค4-1ธงแล้ว ได้เปรียบครับได้เปรียบจังหวะได้เปรียบดอน โอ้ดอนไม่ได้แต่ไม่เป็นไรอยู่ในธงไว้ครับ อยู่ในธงเรามีเลือดเหลือหนึ่ง ไอบอลขอเลือดหน่อยต่อเนื่องโอ้โหเกือบตาย ใจเย็น ใจเย็นพี่น้อง perfect guard เหรอดอนทมิน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่ากันได้อยู่ต้องหวังพึ่งเพื่อนให้เพื่อนยึดได้ครับ เรามีหน้าที่กันเราก็ต้องกันไปก่อน เลี้ยงเลือดเรื่อยๆครับ ใช้ skill ไปเลยนะครับถ้าเลือดเราน้อยๆนะเอาให้เลือดเราเลี้ยงเลือดเราเยอะๆไว้ครับนะจะได้แบบ ปลอดภัย โหแต่ธงบ้านเยอะจัดว่ะไม่ได้ครับผมทิ้งธงไม่ได้นะถ้าผมทิ้งผมโดนยึดแน่ โอ้ยโหเฮ้ยผมโดนหลุดธง ผมเดินหลุดธงได้ไงวะเฮ้ย สวย เฮ้ยเพื่อนเรายึดได้อย่างนี้กราฟขอโอ้โหกราฟเฮ้ยโอ้โหทัน เฮ้ย ทันได้ไงโอ้สวย พลิกเฉยเลย จังหวะเมื่อกี้นี่สุดยอดครับต้องไลค์เพื่อนเลยเมื่อกี้ถ้าไม่ได้เพื่อนเราก็ไม่ชนะนะ มาเกมที่2ครับเป็นคุกอิมเพลดาวเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยเราก็เติมเกตธงไปก่อนครับตานี้ไม่เจอคิซารุนะ เหมือนตาที่แล้วเลย ชิวๆเลย ไม่เจอคิซารุเราก็เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเล่นง่ายๆนะ โหลดธงไว้ก่อนครับ ฟี่โอ้โห ขัด ยังไม่ทันวางอะแท็บเลย ไม่เป็นไร เอ๊ะ คุมในธงไว้ก่อนครับ เขาไปแล้ว <laughs> เห็นไหมครับส่วนมากเรื่องลูฟี่นิกะเจอเราเนี่ยเขาจะหนีนะเพราะว่ามันจะเสียเวลาครับเพราะเรากันธงได้อยู่แล้วอะ ส่วนมากเขาจะหลีกเลี่ยงเรานะ โอ้ธงกลางเราน่าจะโดน2 ต่อ 3ธงครับรอเขาลงมาดีกว่า เพราะถ้าผมขึ้นไปเขาน่าจะลงมานะ <laughs> งั้นผมรออยู่ตรงนี้แหละ เอาดิเขาไม่ลงผมก็ไม่ขึ้นยังไง จะลงไหม โอเคลงมาแล้ว knockback โอ้โหไม่โดนโอเคเข้าธงก่อนครับ ไอบอลขอเลือดหน่อยโอเคพ้นขีดอันตรายมาหน่อยครับดอนได้ดอนได้อยู่ โรเจอร์ ติด boost หรอติด boost หรอ ติด boost หรอโอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง ต้อง skill ไอเมจิกเรียบร้อย ติดแข็งไปดิติดแข็งพันปีอ่ะครับ เจ็ดเทพมาราธอน <laughs> โอเคธงนี้ต้องกันไว้ครับห้ามไม่ขาดห้ามไม่โดนยึดเพื่อนเรามาคุมแล้วผมไปโยกเนี่ยโยกมั่งครับโยกมั่งเพื่อนเรากันได้อยู่แล้ว เราต้องเชื่อใจในตัวเพื่อนเรา ยึดได้เซเฟอร์โอเค เอาธงคืนหน่อยไหวปะไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่บูธกำลังจะมาครับ โอเคโซนไปก่อน ช่วยโซนไปก่อน มาตี้โอเคหลบไปก่อนครับ skill มา โอเค อยู่ในธงไว้ นี่ไงไอบอลไปก่อนโอ้โห perfect guard เหรอดอนได้เหมือนกันครับ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บแต่ได้อยู่ครับ ผมว่าผมถึกอยู่นะอยู่ในธงนะ ถ้าไม่เจอลุงโดดลงนะ ต้อง skill สอง skill สองยังไม่มากราฟ ไอบอลไปดิสวยอุ้ยแข็งสองแข็งสองสยองขวัญเรียบร้อยปาดไปหนึ่งโอ้โหน้ำแข็งกัดเก็บไปสอง สวยจัดตอนนี้โอ้ยพิซรุ โอเค ไอตัวน่ารำคาญไอตัวปัญหา ผมล็อกเลยเรียบร้อยปิดคิสรุไปแล้วอย่างนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงโอ้ยโอ้ยผมออก <laughs> ผมดอนไม่ได้ผมไปแย่งโรเจอร์ยึดโอ้โหไม่เป็นไร ได้อยู่ปะเดี๋ยวกลับมาตั้งหลักก่อนครับโอ้ธงบนเราโดนเพื่อน โชว์แล้วโอ้น่าจะเป็นนิกะนะครับโยกธงเรา มาเรื่องแล้วจังหวะนี้ แย่แล้วดอน โรเจอร์ ไอบอลเรียบร้อยปิดแล้ว เราได้คิวแต่เราน่าจะแพ้นะ น่าจะ <laughs> ไม่ทันครับยังไงก็ไม่ทันนะ โอเค1-4ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วนะ เอ๊ะ ไลท์โรเจอร์หน่อยครับ เฮ้ย
<laughs> No, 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 no.
อะไรวะ เอาหลุดได้ไงอ่ะ เอ๊ะ โอ้โหเมื่อกี้ น่าจะเป็นเกี่ยวกับที่เน็ตปะแต่เน็ตผมก็ไม่หลุดนะเมื่อกี้ผมรีเกมมานะ โอเคมาเรามาเล่นเกมสุดท้ายดีกว่าครับแม่ เป็นอะไรวะเน็ตไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวนี้เกมเน็ตผมไม่ค่อยดีหรือยังไง หรือเซิร์ฟไม่ดีเอ้ยได้ธงกลางนะโอเคอุ้ยสวยเลยถ้าได้ธงกลางนี้ โอ้ยดอนได้ด้วย อ๋อได้เวลาเฉิดฉายระวังคิดจะรู้ไว้ครับตอนนี้คิดจะรู้2ตัวนะ โอ้ยอ๋อโดนอะไรวะอ้าวแข็งสองสยองขวัญ สวยจัดฉากนี้จังหวะนี้สวยจัดเก็บ2โอ้โห เก็บ2สยองขวัญ โอ้เอาเรื่องครับตอนนี้จะเล่นง่ายอยู่ครับนะ คุซันเล่นง่ายๆแต่ระวังคิดจะรู้อย่างเดียวครับเดี๋ยวผมรอดูตรงนี้ก่อนมีตัวมา ตัวอะไรอะ บูโน่โอเคกันน้ำแข็งไว้ก่อน ไอบอลต่อเนื่องยึดยังจะยึด หน้าด้านๆนะ แล้วคิดว่านายแก่งพอแล้วก็ รับ damage ให้ไหวสิตัวอะไรกำลังลงมาน่ะคิสรุโอเคระวังหนึ่งไว้เอ๊ะทำอะไรเอ้ย เขินนะ ต่อเนื่องสวย บูทเรากำลังจะมาครับ เจ็บนะเจ็บโอ้โหดอนได้อีกทีเดียวเองครับการตายเขาไปแล้วนะใช่ปะน่าจะไปแล้วแต่ผมไม่ไล่ไง ผมโซน ผมคุมธงก่อนเพราะผมไล่เดี๋ยวเขาสวนได้นะ ตัวเรามันต้องอยู่ใกล้ธงไว้ครับ ไคโดเราไปแล้ว ตัวอะไรคุมธงบ้านมันอ่ะเอสเน็กมุ้ยสวยเลยอย่างนี้อ๋อกงเปิดแล้ว กงเปิดให้อสูรออกมาล่า นี่ไงต่อเนื่องซันจิขออีกที เรียบร้อย5ธงเหลืออีกธงเดียวเพื่อนยึดเลยเดี๋ยวผมโซนเองเอ้ยจะโดดเหรอพ่อหนุ่ม โอ้ย โคตรแรง โอ้ มัวแต่ตีตัวนู้น พวกเกิดล่อเลย โอเค ได้ป่ะได้5ธงป่ะเฮ้ย กันได้ป่ะน่ะโอ้ยกันได้ว่ะเฮ้ยมีตัวยึดธงโอเคโอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้เราน่าจะไม่ต้องถึงมือนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับคุซันสายตำรวจของเรานะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย